เล่ค่าสมความปังยูดีคลินิกเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award 2 2 2 2เรียกได้ว่าเลอค่าสมความปังมากๆเลยละครับสำหรับยูดีคลินิกที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่พูดถึงมากที่สุด อีกรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศซึ่งงานนี้ผู้บริหารแบรนด์ u ูดีคลินกตบเท้าเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ The Masterpiece Business ในสายขา The Masterpiece Business of Athletic Clinic ซึ่งงานนี้เป็นการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทยให้ก้าวขึ้นไปอีกหขั้น สวัสดีค่ะโบนะคะก็จะเป็นในานามประธานกรรมการบริษัทยูดีคลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาในร่วมงานแล้วก็ที่คณะกรรมการมองเห็นศักยภาพของเราค่ะรางวัลของเรานะคะจะเป็นรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ค่ะ อตอนนี้นะคะเราก็ขยายมาถึง7สาขาแล้วนะคะโดยครอบคลุมทั่วภาคอีสานเลยแล้วก็ในอนาคตรเราก็มีแพผนที่จะขยายสาขาไปในภูมิภาคอื่นแล้วก็ทำให้สาขาแต่ละสาขาคขาวงจรมากขึ้น,นะคะ่ะ ใช่ค่ะอย่างเช่นเรื่องมาตรฐานหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเราก็จะได้รับรางวัลย่อสั่งซื้อจากบริษัทยาต่างๆที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็แพทย์ทางทีมแพทย์ของเราค่ะก็จะมีเทคนิคเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคด้านศัลยกรรมค่ะหรือว่าสกินในการฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะเป็นจุดเด่นของทิกของเราค่ะโบมองว่าทิกของเราค่ะสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะแล้วก็เราส่งเสริมแล้วก็ผลักดันทีมการแพทย์ที่ ให้ทีมการแพทย์ทุกท่านได้เขาเรียกว่าได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่มีมาตรฐานนะคะโดยทั่วไปคนไข้และก็ลูกค้าทุกคนก็พึงพอใจในการบริการนะคะแล้วเราก็เป็นคลินิกที่น้อมรับฟีดแบ็กที่มีเสมอมาแล้วก็พร้อมเอามาปรับปรุงได้ตลอดะคะ่ะ ในส่วนของเราเราจะมีทีมงานทั้ง In-House และเอ้าซอร์นะคะทาง In-House ก็จะคอยรวบรวมทีมแพทย์ทุกท่านนะคะที่จะมีการประชุมมีการอัปเดตเทคนิคตลอดแล้วก็จะมีทางเอ้าซอร์ด้วยในกรณีที่แพทย์ท่านไหนที่ยังไม่มั่นใจในส่วนไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะส่งเสริมสนับสน,นุนทางเอ้าซอร์อีกทางหนึ่งด้วยค่ะฟีดแบ็ดีค่ะแล้วก็ในการที่เราขยายไปไปหลายๆที่อะคะ่ะก็จะ ขอขอบคุณคนไข้ทุกคนที่ให้การตอบรับแล้วก็รู้สึกว่า,อ,าอยากให้ยูดีได้ขยายไปแต่ละพื้นที่มากขึ้นนะะก็อยากจะฝากยูดีคลินิกนะคะไว้ให้หลายๆท่านพิจารณาเพราะว่าของเราอะคะ่ะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกกลุ่มจริงๆไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาด้านไหนอย่างเงี้ยคะ่ะของเราก็มีบริการทั้งในส่วนของเลเซอร์ปรับรูปหน้าแล้วก็ศัลยกรรมะคะ่ะที่ เราตั้งใจว่าจะทำให้คนไข้ทุกคนออกมารู้สึกประทับใจแล้วก็ดูดีขึ้นแน่นอนค่ะคืออยากให้ศึกษาดีๆค่ะในการทำศัลยะกรรมแล้วก็คือตอนนี้คลินิกมีเยอะมากแต่ว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานจริงๆอ่ะอยากให้ศึกษาเยอะๆก่อนก่อนที่จะทำอะไรก่อนนะคะ